แผนในชีวิตไหม มีเพราะว่าเราเคยเข้าวัดมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย การบวชก็คือเป็นการที่ เราจะได้ยินมาโดยตลอดว่าเป็นการ
ครับ
เก็บเกี่ยวบุญใหญ่อ่ะเพราะว่ามัน การบวชก็คือน่าจะสูงสุดแล้วสำหรับเพศผู้ชายที่เกิดมาแล้วสามารถทำได้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วทุกคนก็บอกว่าเวลาจะไปทำการทำงานหรืออะไรเงี้ยเราต้องเอาบุญไปใช้อะไรเงี้ยเพราะว่าอันนี้คือสิ่งที่เราได้รับรู้มา จากวัดอะนะ
ครับ
การแผนมาบวชยาวไม่ใช่การแผนของเราแต่การแผนว่าจะมาบวชอ่ะ
อืม
คือ แผนไว้ระยะสั้นเหมือนกันว่าเดี๋ยวเรียนจบอ่ะ จะมาบวช แต่ในชีวิตอ่ะ มันก็มีอะไรเยอะแยะมากมายที่เราเคย คิดไว้ว่าจะทำแบบนั้นแบบนี้ปุ๊บมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไว้อะไรเงี้ย การมาบวชยาวอย่างนี้ก็เหมือนกันไม่ได้คิดไว้ว่าเราจะมาบวชยาว
อืม
แต่อารมณ์ความรู้สึกตอนนี้เรารู้สึกว่าเรายังทำได้เรายังอยู่ได้แล้วมันก็มีอะไรที่ ท้าทายเราอ่ะมันมีอะไรให้อยากลองอยากทำในสถานภาพความเป็นพระภิกษุอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วมันยังไม่เบื่อมันยังแบบไปต่อได้อะเราก็อยากรู้ว่า โอกาสที่เราได้มาเป็นพระภิกษุเนี่ย มัน พอเรามีโอกาสตรงนี้แล้วเราสามารถเก็บเกี่ยวอะไรได้จากโอกาสนี้บ้างแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะอยู่ตรงนี้ได้นานมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย แต่ถ้าพูดเอาตามความอารมณ์ความรู้สึก เรายังอยู่ได้อะเรายังอยู่ไหวแล้วก็ไม่ได้รู้สึก อึดอัดหรืออะไรที่จะอยู่ตรงนี้
อืม
ก็มีอะไรที่แบบเหมือนยังท้าทายเราอยู่ตลอด มันไม่ตันอ่ะ
อืม อย่างปัจจุบันเนี่ยคนทั่วไปเขามักจะมีมุมมองของการบวชว่าแบบ อาจจะเป็นกลุ่มคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตหรือเป็นกลุ่มคนที่กำลังหาทางออกอะไรตัวเองบางอย่าง หรือแม้แต่บางคำที่น่าจะรุนแรงที่สุดก็หมายถึงเป็นการฝากสังคมนะซึ่งจริงๆมันเคยเกิดขึ้นแต่มุมมองของเกียวเองซึ่งปัจจุบันเองเป็นพระด้วยแล้วก็เคยทำงานด้านโฆษณาสมัยเรียนด้วย อย่างเงี้ยในมุมมองของเราคิดยังไง
อ่า กาฝากสังคมเหรอ
ใช่ใช่ หรือว่าหมายว่าการบวช เป็นสิ่งที่คนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จหรือว่ามาอยู่กันอย่างเงี้ยในภาพมองของสังคมในปัจจุบัน
อ๋อ อ๋อ จริงๆผมมองว่า มันก็เป็นไปได้ที่คนเหล่านั้นจะคิดว่า เราทำอะไรทางโลกไม่ได้เลยตัดสินใจว่ามาบวช แต่ก็แล้วแต่ว่าคุณมาบวชแล้ว คุณสามารถทำประโยชน์อะไรให้กับสังคมต่อได้อีกไหม
อืม
บางครั้งการที่มาบวชอะจุดเริ่มต้นของการมาบวชก็คือเราล้มเหลวจากการใช้ชีวิตทางโลกแล้วเราก็ มาบวช มันก็เหมือนการ ดำเนินชีวิตอะเราเปลี่ยนเวในการดำเนินชีวิตเรารู้สึกว่าตรงนั้นไปต่อไม่ได้เราก็ลองมาทำ มาบวชบ้างอะไรเงี้ย พอมาบวชแล้ว มันสามารถช่วยเหลือสังคมต่อหรือ มาทำประโยชน์อะไรให้กับสังคมได้ผมมองว่า ตรงนั้นจะมาตัดสินว่าเขาเป็นกาฝาก สังคมหรืออะไรมันก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียวเพราะว่าในเมื่อเราเปลี่ยนสถานะมาอยู่ตรงนี้แล้วมันสามารถสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้หรือ เราปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดของตัวเองให้มันดีขึ้นขัดเกลาตัวเองให้ดีขึ้น
อืม
แล้วก็มันก็ รู้สึกว่าเราจะตัดสินจากสิ่งที่เขาเคยเป็นในอดีตเนี่ย มันก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียวเพราะว่าในทุกๆอาชีพอ่ะ มันมีไหมถามว่าคนที่แบบ เข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้ว มีตำแหน่งบทบาทหน้าที่ในสังคมแต่ว่าไม่ได้ ช่วยเหลืออะไรกับสังคมอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
มันก็เป็นแทบทุกหน้าที่ทุกอาชีพนะอย่าว่าแต่พระอย่างเดียวเลย
อืม ครับครับ
มันก็ แล้วแต่
อืม อะไรคือสิ่งที่ท้าทายในเพศพระ ในชีวิตพระ
ท้าทายเหรอ
ท้าทาย
ก็ อย่างหนึ่งนะกับตัวเองอะ
ครับ
สิ่งที่มันท้าทายก็คือ เอาแบบง่ายๆก็คือ เราเห็นตัวเองอะตั้งแต่เด็กมาเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างโลดโผนโจนทะยานเป็นคน อยากทำอยากลองอะไรใหม่ๆเป็นคนไม่ค่อยนิ่งอะเป็นคนแบบ
อืม
เฮฮาปาร์ตี้อะไรเยอะแยะมากมาย แล้วพอเรามาบวชก็จะมีหลายๆคน ตกใจว่า เฮ้ย ไอ้นี่มันสามารถบวชได้ด้วยเหรอหรือคนนี้สามารถ คือแรกๆอะถ้าบวชช่วงแรกๆเขาก็คงไม่คิดอะไรเพราะก็ไม่คิดว่าเราจะมาแบบอยู่ได้นานขนาดนี้ถามว่านานไหมใน3พรรษาถ้าถามกับคนที่แบบใช้ชีวิตทางโลกอะไม่ได้คิดว่าจะบวชเขาก็คงมองว่ามันนานมากอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าในมุมมองของพระเองอะในวัดหรือที่ที่เราอยู่ตรงเนี้ยมีคนบวชตั้ง20-30พรรษาเราคือพระใหม่มาก พรรษา3นี่คือใหม่มาก
อืมอืม
เพื่อนๆข้างนอกเขาก็จะไม่คิดว่าเฮ้ย ไอ้นี่มันบวชได้นานขนาดนี้แล้วเหรอ
อืม
ในเมื่ออัธยาศัยนิสัยเหมือนจะเป็นคนที่แบบไม่สามารถที่จะอยู่ได้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ไม่สามารถจะบวชได้นานขนาดนี้ อันนี้ก็คือท้าทายเราในระดับหนึ่งแล้วนะ
เออ
ว่าสิ่งที่คุณมองเรามาว่าเรา ไม่น่าจะทำอย่างนี้ได้เนี่ยแต่เราสามารถอยู่ได้สามารถทำได้
อืม
ก็เป็นการท้าทายอย่างหนึ่ง
ครับ
แบบเล็กๆอ่ะ
ปีนี้จะเข้าปีที่สี่สำหรับการบวชพระ
พรรษาสี่ครับผม
พรรษาสี่ เห็นอะไร
เห็นอะไร เห็นพระเยอะมาก เห็นอะไรอ่ะหมายถึง
เดินทางมาสมมติถ้าเปรียบเสมือนกับการบวชพระคือการเดินทางตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาบวช ปลงผมโกนหัวอย่างนี้นะฮะจนถึงปัจจุบันเราเดินมาเราเห็นอะไร
ก็ คือมันจะมีคลิปหนึ่งอ่ะที่เราไปดูอ่ะมันมีเขาบอกอายุเท่านี้มีอะไรเป็นของตัวเองแล้วหรืออะไรเงี้ยเราก็จะถาม
อ่า อ่าอ่าอ่า
เป็นทางโลกอ่ะเนาะถ้าทางโลกอ่ะเขาก็ถามเนี่ยจบมาทำงานแล้วมีอะไรเป็นของตัวเองแล้วบ้างหรืออะไรเงี้ย
อ่า อืม
ในทางเดียวกันกับทางธรรมอะนะ สิ่งที่เห็นตัวเองนะก็คือ สวดมนต์ได้
อืมอืม
แบบง่ายๆเลยก็คือสวดมนต์แบบพระ ไม่ว่างานมงคลอวมงคลอะไรแล้วก็สวดมนต์ได้ละจากที่มาบวช ที่ไม่เคยมาบวชเราก็ไม่เคยรู้ว่าการจำบทสวดมนต์ก็เป็นอะไรที
อืม่
ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่พอเรามา ต้องเป็นพระแล้วอะวิชาชีพเราอะมันก็ต้องมีอุปกรณ์ในชีวิตบ้างให้มันแบบครบสมบูรณ์นะเนี่ย
อืม
ซึ่งมันก็มีหลายอย่างเหมือนกันที่ อาชีพพระน่ะมันควรจะต้องมี แล้วเราก็เริ่มทำมันได้หลายๆอย่าง เช่นท่องมนต์ได้ หรือไม่ก็ อย่างหนึ่งที่กำลังทำล่าสุดที่พี่เมนพูดไปแล้วพี่เมนก็เป็นด้วยตอนนี้ก็คือการได้เรียน อะไรนะปท 12นี่ก็คือเป็นการที่ ชีวิตทางพระมันเหมาะสมมากแล้วอะที่จะได้มาทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะตอนเราอยู่ทางโลกเราก็ไม่คิดหรอกที่จะเรียนบาลี ศึกษาหรืออะไรเงี้ยอาจจะไปเรียนภาษาอื่นๆซะแต่ว่า
อืม
ภาษาบาลีเนี่ยมันก็เป็นภาษาที่พระเขาเรียนกัน แล้วเราก็ได้มาเรียนบ้างแล้วก็มันก็ผ่านไปได้เนี่ยเราก็รู้สึกว่า ในขณะที่เรามาอยู่มาบวชอยู่มันก็เริ่ม
อืมอืม
add value ให้กับตัวเองอะทีละอย่างทีละอย่างสวดมนต์แล้วเดี๋ยวก็
ครับ
ถ้าวัดพระธรรมกายก็จะมีการบรรจุใช่ไหมเป็นพระสายสามัญอะไรเงี้ย ซึ่งก็ใกล้ละ มันก็รู้สึกเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น
แต่ว่าเราก็เห็นชีวิตพระมากขึ้น
ก็เป็นธรรมดา
มากขึ้นเพราะว่าเราได้มาอยู่ในจุดนี้เราจะเห็นและก็เข้าใจมากขึ้นเนาะ
มัน ใช่
คิดว่า
แล้ว
อืม
ชีวิตพระเองก็ไม่ได้แบบว่า ถามว่ายากไหมกับการที่ จะดำเนินชีวิตในโดยลักษณะนิสัยเราอ่ะมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ
อืม
มันก็ยังมีความเป็นตัวเราบวกกับ แนวทางข้อปฏิบัติวัดปฏิบัติอะไรต่างๆ
อืม
ของพระซึ่งมันก็ไม่ได้ขัดกันอะไรขนาดอย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
เราได้อยู่ในสังคมที่ดีอ่ะ
อืม
การได้พบเจอเพื่อนที่ คือสังคมข้างนอกก็คงโหดร้ายมาก ถ้ายุคปัจจุบันเนี่ย มัน ไม่ใช่สังคมเหมือนการให้โอกาสหรือการให้อภัยกันอะ เวลาเห็นใครเดือดร้อนหรืออะไรมาก็คงจะตอกย้ำซ้ำเติม
อืม
แต่ว่าสังคมพระเนี่ย เป็นสังคมที่ปลอดภัยอ่ะ
อืมอืม
รู้สึกว่าเราไปเจอคนนั้นคนนี้อ่ะเราไม่ชอบกันก็แค่แบบว่า เดินห่างออกมา <laughs> หรือไม่เจรจาอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า โดยส่วนใหญ่เราไปเจอใครเราก็คุยกันได้หมด ก็ หรือบางทีเราลืมของวางของหายหรือ อยู่ในวัดอ่ะลืมของทิ้งไว้อ่ะ เรามักจะได้คืนอ่ะเราไม่ต้องเดือดร้อนใจมากขนาดที่ว่า ยังไงก็ไม่ได้คืนแล้วแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยอยู่ในวัดอยู่ในสถานที่เนี่ย ถ้าเราลืมของอะไรทิ้งไว้อ่ะ ก็มักจะมีคนเก็บมาให้โดยเฉพาะเป็นของมีค่า คนจะ เห็นใจเห็นอกเห็นใจกันมากมากกว่าสังคมข้างนอกรู้สึกว่า
อืม
เงินนะไม่สามารถซื้อสังคมอย่างนี้ได้เลยไม่ว่าจะแพงมากแค่ไหนไม่ว่าจะใช้เงินมากแค่ไหนอะ สังคมแบบนี้แหละเนี่ยอันนี้คือความสุขของการเป็นพระนะคือการได้อยู่ในสังคมที่ดี โดยที่เรารู้สึกปลอดภัยอยู่เสมอ
ครับ เมื่อสักครู่ที่เราบอกว่าพูดถึงเรื่องบาลีทีเนี้ยเราจะถามเรื่องบาลีว่า
ครับ
เราเองโอเคเราไม่ใช่คนที่บวชมาตั้งแต่สามเณรที่แบบเรียนบาลีมาทั้งชีวิตแต่เราเรียนทางโลกมาก่อนซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีกระบวนการการศึกษา
ใช่
แล้วทีนี้จะถามว่า คิดว่าการเรียนบาลีกับการเรียนแบบทั่วไปที่เราเรียนมาตลอดชีวิตน่ะ ความยากง่ายมันต่างกันยังไงอะ
ก็ อันนี้ในมุมมองของตัวผมเองเลยนะ
ครับอืม
ผมว่าบาลีอะยาก
เพราะ
<laughs> บอกไว้ก่อนเลย เพราะว่ามีการตัดสินแบบ ส่วนกลางอะ ส่วนการเรียนทางโลกอะมันก็เป็นสถาบันสถาบันเขาไป
อืม
คนตัดสินก็คืออาจารย์ประจำ วิชาหรือภาคนั้น ถ้าเขาใจดีเขาก็คือให้ผ่านให้แบบ จบมาโดยที่เราแบบไม่ต้อง อะไรมากมายอ่ะ หรือบางทีที่เราจบมาแล้วได้เกียรตินิยมอะไรเงี้ยมาตรฐานของแต่ละที่แต่มหาลัยมันก็ แตกต่างระดับกันไปอ่ะถึงแม้จะมีการวัดมาตรฐานอะไรแล้วก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
แต่บาลีก็คือเวลาตรวจก็จะมีส่วนกลางนั้นนะเนาะทั่วประเทศมารวมกัน
อืมอืมอืม
แล้วก็ ตัดสินโดยคณะกรรมการที่ถูกแต่งตั้งมาโดยส่วนกลางอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มีแบบแผนในการตรวจที่ ค่อนข้างเป็นไปตาม แบบเดียวกันหมด ทั้งประเทศก็คือวัดได้เลยว่าศักยภาพของคน ทั้งประเทศอะถึงไหมผ่านเกณฑ์ไหมถ้าผ่านก็คือผ่าน ถ้าไม่ผ่านคุณก็ตก
อืม
คุณไม่มีใคร เก่งหรือด้อยไปกว่าใครในประเทศเนี้ยมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศ มันอันนี้ก็คือความยากของบาลีนะ ถ้าพูดถึงในดีเทลของมันอีกอ่ะ มันก็เหมือนเรา เป็นมันเป็นภาษาใช่ไหม มันเราเหมือนเราเป็น เด็กน้อยที่เพิ่งหัดพูดหัด เข้าใจ
อืม
หัดอะไรใหม่อ่ะ ฝึกฟังใหม่อะไรใหม่ ซึ่งเป็นภาษาที่ ไวยากรณ์หลักไวยากรณ์อะไรก็แบบซับซ้อนไปหมดเลย
อืม
แต่ทางโลกอ่ะมันก็จะมีระยะเวลาของมัน ก็คือ 1 ปีเราสามารถเรียนผ่านจบทุกวิชาโอเคผ่านไปขึ้นปีสองปีสองเราสามารถ ทำทุกวิชาในปีสองครบโอเคผ่านไปขึ้นปีสามปีสามปุ๊บ
ครับ
ปีสี่ปีสี่ทำโปรเจกต์จบปุ๊บมันก็มีระยะเวลาของมันชัดเจน แต่ถ้าเป็นบาลีแล้วก็แบบเนี่ย ถ้าเราทำปีนี้ไม่ผ่านตกปุ๊บก็อ่ะเริ่มกันใหม่ในปีถัดไปอะไรเงี้ย มันมีสิทธิ์อยู่กับที่อยู่เสมออะอยู่ตลอดเวลาเนี่ย แต่ทางโลกมันค่อนข้างจะแบบ ชัดเจน
อืม
บาลีนี่ก็คือมาวัดกันที่ความขยันความอดทนของแต่ละคน
อืมเป็นพระจำเป็นไหมต้องเรียนภาษาบาลี คิดว่าจำเป็นไหม
จำเป็นนะ
ยังไงฮะ
เพราะว่า พระมันก็ต้องเรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม ครับ
ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วที่พระอาจารย์หรือใครที่ สอนเราอ่ะก็เอามาจากเนี่ยแหละ นะใช่ไหมในหนังสือในธรรมบท
ครับ
จำเป็นนะจำเป็นมากต่อให้ไม่เอาปท1 2 3อ่ะยังไงคุณก็ต้อง อ่านคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ดีอ่ะก็ต้องเรียนรู้อยู่ดี
อืม
อืม